สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของมาตราแม่กมนั่นเอง จะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำพื้นฐานวิชาภาษาไทย มาให้นักเรียนลองฝึกอ่าน และก็จดลงในสมุดคำพื้นฐานด้วยนะ เริ่มกันเลย ลำพัง ลืมตา ลูกค้า ลูกจันทร์ ลูกชาย ลูกน้อง ลูกนิมิต ลูกสูบ ลูกเสือชาวบ้าน ลูกอม เล็ม เลอะเทอะ เล่าเรียน ไล่จับ วอดวาย วันเกิด วันที่ เข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของมาตราแม่กมนั่นเองนะคะ มาตราแม่กมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวก็ได้นะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น ร่ม ซ่อม พัดลม ชมพู่ ไอศกรีม ทีนี้เรามาลองนะคะ ตอบคุณครูหน่อยสิว่าคำไหนเป็นแม่กม มังกร กระเทียม กระเทียมนั่นเองค่ะเก่งมากเลย ข้อถัดไปนะคะ มงกุฎ ข้าวหลาม ข้าวหลามนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะ หอมแก้ม มักมาก ตอบค่ะ คำตอบก็คือหอมแก้มนั่นเอง เก่งมากเลย ข้อถัดไปนะคะ มันสมอง สาริม สาริมนั่นเองถูกต้องแล้ว กิจกรรมวันนี้ค่ะ คุณครูให้นักเรียนไปเขียนคำมาตราแม่กมนะคะ เป็นตัวสะกด แล้วฝึกอ่านกันด้วยนะ เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ